หลังจากที่เนาะคนเข้าใจผิดแล้วมึงดราม่าคอนเทนต์เราคุยกับคุณอาเล็กว่ายังไงบ้าง
ก็คุยกับเขาแล้วค่ะว่าไปตอบคำถามให้หน่อยนะคะ
เออเพราะว่าเจอแต่คุณโบไง
<chuckles> เพราะว่า ใช
อืม่
ไปเจอนางหน่อยแล้วก็ถามนางเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันแค่ไม่กี่คนหรอกค่ะที่เขามาแบบว่าอุ้ยทำไมถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ ส่วนน้อยที่ไม่เข้าใจส่วนใหญ่ก็คือเข้าใจว่ามันคือคนเป็นแฟนกันน่ะ
มัน เออมันจะแปลกอะไรใช่ไหม
คนเป็นแฟนกันหนูว่าปกติใช
โอ้เพราะว่าห่ลังกล้องปุ๊บหวานกว่านี้หนักกว่านี้
หวานค่ะหวานแต่ถ้าอันเนี้ยคือถือว่าถูกต้องแล้วนะคือถ้าเราไปทำกับผู้ใหญ่ที่เป็นใครก็ไม่รู้อันนั้นน่ะถือว่าผิด
เออ เออ เพราะว่าเรารู้กาละแล้ว
ใช่เรารู้ว่าถ้าเราไม่ทำเขาก็งอนเราเราก็เลยต้องทำ
แต่เล็กก็ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมสำหรับเพราะว่าเจอแต่โบไงโบออกงานอย่างเดียวเล็กไม่ค่อยออกงานกับช่วงนี้
พี่เล็กอะหัวเราะด้วยซ้ำว่ามันแบบ จริงเหรอยังมีคนคิด
อืม
คิดอย่างนั้น
อย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยบอกว่าเออก็มีแหละพี่ก็
เออ
เขาก็คอมเมนต์กันสองสามคอมเมนต์อะไรเงี้ยหรอ
เออ
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ happy เอ็นดู
เอออย่างนี้เล่นเป็น
เราก็มองผ่านเหรอโบเราก็มองผ่าน
ค่ะ หนูก็อ่านหนูชอบอ่าน
ชอบอ่าน
แล้วก็มองผ่านไปถึงว่าเออ ignore มันไปไม่ซีเรียสไม่ไปอะไร
อ๋อไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแฟนเราอ่ะเขาโอเคอะไรเงี้ยเขา happy กับตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
สไตล์โบด้วยอะไรเป็นคนคิดเล่นอย่างเงี้ยอยากจะทุบไหม
ไม่ทุบหรอก
<laughs> ดูนะดูนะเออเออ
เออเออเก็บอะไรเก็บอะไรเมื่อกี้
กำหมัดแล้ว
ในมือ
เออ
กำหมัดแล้ว
เออ เสกคาถาเหรอ
เออ
เออแล้วอย่างนี้มันทำให้หลังจากนี้เวลาการทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
ระวังไหม
เออ
คอนเทนต์ต่อไป
แบบว่า เออหรือว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปเพื่อให้คนมันเอ้ยเพื่อให้แบบว่าเราจะได้หาตัวทุบง่ายๆอย่างนี้ไหม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เออ
เป็นคำถามที่ตอบยากเหลือเกิน
เออ
ก็
ไทยซูเปอร์มาเดลมาเลย เออ <laughs> มันมีอะไรเรื่องจริงบ้างโว้ยอะ
เออ ไม่รู้เลยนะตอนนี้
ไอ้จริงๆเอายากอ่ะ
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าหนูว่ามันเรารู้อยู่แล้วว่ากาลเทศะคืออะไรเพราะเราอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็อยู่มาถึงจนทุกวันนี้
อ่า อืม
เราเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนอยู่แล้วนอบน้อมถ่อม
ถ่อมตน
ทอมตนถูกแล้ว
อ่อนน้อมถ่อมตนสิโว้ยเออนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่า
ถ่อมตน
มันก็ ปกติ
มันก็พยายามใช้ชีวิตปกติอะนะมันไม่ต้อง
ปกติ
มาแสดงหรือว่าอะไรเลย
อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก
อืม
นะคะชีวิตมันเยอะแล้ว happy กันบ้างเนาะจะมาเครียดอะไรเยอะแยะ
เออ
เออจริง
ถ้าเครียด ถ้าเครียดเยอะก็ไปดูอนงสิคะ
ใช่ถ้าเครียดเยอะไปดูอนงค์นะคะขอบคุณเจ้าค่ะ
เหมือนมันมีวี่แววว่าใกล้แล้วว่าใกล้จะเป็นว่าที่
นางเอกร้อยล้าน
นางเอกร้อยล้านแล้ว
เออ
ฮึบไว้ฮึบ เก็บทรง
<laughs>
พี่ก็อย่าพูดไปบางทีถ้ามันไม่ถึงมันก็จะแบบอุ๊ย ว้ายไม่ถึงอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่กระแสหนังเขาบอกว่าดีนะเออ
เออเขาได้เออ
ยังเพิ่งจะ50 ล้านเขาส่งแล้วเหรอ
เขา ส่งข่าวแล้วทะยานมุ่งสู่100 ล้านไง
ใช่ใช่ใช่เธอมันใกล้แล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้สิ่งที่พี่พูดทุกคนนะคะประสบความสำเร็จเป็นจริงด้วยเถิดสาธุพร้อมกันเอาสาธุพร้อมกัน
เออ
สาธ
สา ธุ
ุ
เออ
แต่จริงๆตอนที่ตัดสิน
แล้วพวกฉันจะได้อะไรอ่ะในการสาธุ
ตอน อ่า
เออ
พวกพี่อะคะอ๋อ ได้กัน
อ่า
เอ อได้กัน
แต่ว่าดีใจไหมที่แบบว่ากระแสคนตอบรับหนังของเราดีมาก
ดีค่ะดีใจค่ะคือจริงๆไม่ใช่แค่ทางแฟนคลับโบหรือว่าแฟนคลับหนังพีเอสทางแฟนคลับพี่จีเองด้วยก็เยอะมากๆเลยคือทุกคนคอย support ซึ่งกันและกันค่ะคอยแบบเอาใจช่วยคนนั้นเอาใจช่วยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จด้วยแล้วก็ทุกคนคาดหวังว่าจะมาดู ยายไทม์ไทยเต้น Hit Me Up ในหนัง ก็ต้องรอดูนะคะว่านางจะมาเต้นหรือว่านางจะมาทำอะไรเพราะเรื่องนี้ทำไทยจึ้งมากแม่
เออ
หรอ
ไม่โบตอนตัดสินใจรับโปรเจกต์เนี้ย อนงค์อ่ะเราคิดไหมว่าเออกระแสมันจะมาดีขนาดนี้
หนูว่าค่อนข้างมั่นใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่เอสคมกฤชเราทำด้วยเป็นผู้กำกับมือฉมังที่เป็นนักแสดงแต่กำกับได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือเลิศจริงคนนี้
อืม อืม
หนูมี
อยาก
จริง
บนอะไรไว้ไหมลูก
อยากเป็นนางเอกร้อยล้านก็ต้องบน
เออ
มีแม้แบบว่าขอให้
นะ
ต้องมาไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะ
หนังมันรายได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้บนอะไรค่ะแต่ก็พูดลอยๆไปว่าขอให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จละกันเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องเนี้ยก็ไม่รู้ว่าอนงค์อ่ะมีตัวตนจริงไหม
อ่า
หรือว่าอะไรยังไงจะมีตัวตนหรือเปล่าแต่ว่าบ้านที่เราไปถ่ายทำก็คือเป็นบ้านจริง
เออ
ที่ มีเรื่องราวจริง
อ่า
แล้วก็พูดให้ผีเขาฟังว่าคุณพี่ผีทุกๆท่านนะคะช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้แบบดีปังๆด้วยนะคะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทำบุญไปฝาก
ตอนถ่ายอะเหรอ
แล้วไม่กลัวเหรอโบ
ใช่ กลัว
อ้าว
เดี๋ยว
หนูบอกเขาก่อนเลยว่าหนูกลัวไม่ต้องหลอกสำเร็จแน่นอน
เออ เออ
แล้วบอกคุณผีไป ลอยๆหรือว่าแบบต้องมีสิ่งตอบแทนคุณผีบ้าง
พูดลอยๆก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวทำบุญไปฝากค่ะถ้าถึงครบ100 ล้านนี่เดี๋ยวทำบุญแน่นอนอยู่แล้วแหละ
เออ ชุดใหญ่ไหมล่ะ
ชุดใหญ่
เออ
ไหมนะอ่ะเดี๋ยวรอดู
ถ้าการได้ขึ้นชื่อเป็น bow_maylada นางเอกร้อยล้านสำคัญกับชีวิตโบยังไงบ้างคะ
บอกเลยว่า
ว่า
เรียกยังหันอยู่ไหม
เออหันมาหันมา
ไม่ได้ยิน ชื่ออะไรนะคะ
ต้องต่อ bow_maylada นางเอกร้อยล้าน
ร้อยล้าน
อ๋อขอบคุณนะคะคุณพี่
เออ
หรือเป็นเพราะว่าเล็ก
ให้มันถึงก่อนได้ไหม
อ๋อ
แล้วถึงล่ะเธอลงทั่วประเทศหรือเป็นเพราะว่าเล็กเขาช่วยเราโปรโมทสุดฤทธิ์เขาบอกว่า
เออ
ทุกคนเหมือนว่าเขาให้สัมภาษณ์ในการแบบว่ารีวิวดูหนังเสร็จว่าทุกคนเลยรู้ว่าการตกหลุมรักผมมันเป็นยังไง
โอ
อ๋อเขาพูดน่ารักมากอัน
้
เนาะเห็นเอาเห็นแล้วใช่ไหม
เนี้ยขอบคุณเห็นแล้วค่ะ
เอ อ
เป็นคำพูดที่น่ารักมาก
ทุกคนจะเข้าใจผมว่าการตกหลุมรัก
โบเม
ๆ
เนี่ย
ลดา
จริงนะ
เป็นยังไง
แต่เรื่องเนี้ยคนทุกคนตกหลุมรักอนงมากๆเลยค่ะเป็น character ที่แบบ
เออ
ตัวหนูเองหนูยังรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ทำไมมันมีพลังงานที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยเพื่อนหนูบางคนที่เขาแบบ รู้สึกว่าช่วงนี้อยู่ในโหมด down ๆอะไรเงี้ยเศร้าๆอะไรเงี้ยเขาไปดูกันแล้วเขาบอกว่ามันดูแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้ใจเขาอ่ะมันฟูขึ้นมากๆเลยความรักของเขาที่มีให้กันและกันอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ดี
อันนี้คุณเล็กเขาพูดมาจากก้นบึ้งหัวใจเลยเหรอ
เขาน่าจะขุดมาจาก
บึบ
เบื้องลึกของหัวใจออกมาให้ทุกคนได้
โอ้โห
เออ
ฟังกัน
เออ
เออ
ถ้าเยอะเนาะ
<laughs>
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีกระแสจิ้น จีเนาะเห็น
เออก็จี
ค่ะ
โมเมนต์น่ารักน่ารักอะไร
จีจี
ใช่มันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะเวลาอยู่ด้วยกัน
จีจริงจีก็กวนใช่ไหมเป็นคนกวนกวนไหม
ครับ พี่จีอาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้คำว่า hot nerd ดีกว่า เป็น hot nerd
มันเออ เออเออ
เขาจะมี
เนิร์ดด้วยเหรอ
เขาจะเป็นแบบ feel แบบ มีความเป็นเกมเมอร์นิดๆอะไรเงี้ยเพราะนางเหมือนเคยเล่าตอนเรียน acting ด้วยกันว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นแบบติดเกมเล่นเกมอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็น
ติดเกมอยู่
feel นั้นจริงๆพี่จีเหมือนโจเลย
แต่เรื่องนี้เขาหุ่นดีมากนะ
คะ
เรื่องนี้เขาหุ่นดีมากเลยนะ
ดี
เขาหุ่นดีแต่ไหนแต่ไรแล้วแหม
แหม
นี่ดูอนงหรือดูใครอ่ะ
อ่า
ดูอนงหรือดูจี
ซีนขุดดินอนงขาวมากแน่นอน
อ่า
อ๋อ
เออแต่พี่เล็กให้จินได้ใช่ไหม
กินอย่าง อ่า
จริงๆมันคือการทำงานนะคะ
นี่
ถ้าคนเอ็นดูเราในการทำงานก็โอเคอยู่แล้ว
นี่มีโอกาสที่อนงจะได้ไปเจอพบปะแฟนแฟนแฟนๆพี่
เออ
ก่อนหน้านี้มีไปเจอค่ะแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีโปรเจกต์ที่ต้องไปนัดเจอกันแต่เหมือนว่า
หยง
ครบ เท่าไหร่สักอย่างเนี่ยแหละค่ะเขาจะนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
เนี่ยโบช่วงนี้สุขภาพเธอโอเคเนาะไม่ได้เข้าออกโรงพยาบาลแล้วเพราะมีความรักที่หวานแหวว
ไม่เกี่ยวกับความรักเตงช่วงนี้ก็มีบ้างค่ะก็พักผ่อนน้อยบ้างแต่ก็
เออ
เป็น ลูกที่อดทน
ลูกที่อดทน
โรคที่อดทนแบบอดทนเก่งมากๆอดทนเก่งจนหมอแบบ
เออ
คืออะอย่างเช่นตอนที่โบไป อัลตราซาวด์ข้อเท้าใช่ไหมเขาต้องใช้แบบเลเซอร์หรือว่าคลื่นอะไรเงี้ยปกติคนอื่นจะทนได้แค่20ของโบคือไป30
อ่า
40แล้วหมอบอกไม่เจ็บหรอคะ โบก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูทนได้ค่ะหมอเอามาเลยมันจะได้หายไวอะไรเงี้ย
เออ
โอ้
อ๋อ
เป็นคนอดทน
สู้ชีวิตจัง
สู้มาแต่เด็กแล้วพี่
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่ค่อยเข้าแล้วค่ะเพราะซื้อเอาซื้อเอง
อืม
<laughs>
ไม่ว่าง
อะไร
ไปโรงพยาบาลอ่ะ
เออ
ก็สั่งออนไลน์เอายาเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แต่แค่ไม่ได้เข้าอันนี้
ก็มี ตอนนี้ก็เป็นอยู่ ก็สู้อ่ะเราเป็นนักสู้เพราะเรา I love my job เอางานมาอีก
เออ
เออ หรือว่าเป็นนะพี่เล็กเขาดูแลดีเขาชวนกันกินชวนกันอะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลยเพิ่มเป็นยาบำรุงร่างกายเรา
แค่เห็นหน้าเขาหนูก็ชื่นใจ
กูถามต่อไม่ถูก
ทำไมเออ
ใช่วะ
นักข่าวไปตอบไม่ถูกเลยนะโบเมลดา
เออ
มันเป็นมุกแหม
เธอจะเลิกหวานกันเมื่อไหร่เนี่ย
หวานไปเรื่อยๆก็เลิกหวานเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้แหละค่ะ
อ่า
เดี๋ยวก็เห็นกัน
เอ
เออ
เออ
แต่งเลยไหมล่า
อ
สั่ง
หวานขนาดเนี้ย
แต่งเหอะเออ
เออ
เนี่ยแม่นมมาเล็กเนี่ย
ก็มาขอดิชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแหละ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตอนนี้เลย
รอเหรอรอเหรอ
รอไหม
ไม่รู้ให้ผู้ชายมาตอบค่ะพี่
อ่ะ
โอ้ย
เรื่องนี้เราไม่พูดเองเนาะ
เดี๋ยว
จะพูดเองทำไมอ่ะ
เออ
เล่นเยอะเนาะ
เล่นเยอะมาก
เล่น
ไม่เป็นไร
acting เยอะ
เยอะจริง
ชอบ
เออ
เบาบ้างไหนลองเล่นเบาๆบ้างสัมภาษณ์แบบ soft ๆบ้าง
เออเอาสัมภาษณ์แบบ
มันจะไม่สนุก
เออ
รอไหมคะ
หนูก็
เออ
<laughs> รออยู่ค่ะ
<laughs>
ตอบไม่ได้
เออ อ๋อโอเค
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่คือสไตล์โมเมลดาค่ะ